เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแล้วก็เข้าไปดูอาการหน่อยทำไมท่านเงินมาอยู่ตรงนี้
ใช่ข้ามา
ว่าไงนะครับพวกไอ้คนที่ทำร้ายท่านมันตามท่านเหรอครับ
ใช่แล้ว
บ้าเฮ้ยคน
ข้า ต้องเสียใจแล้วละ
ท่านครับผมเนี่ยได้ไปตามหา ท่านยมแล้วผมเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลยท่าน ผมไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนต่อแล้ว ท่านมีวิธีจะติดต่อกับท่านเงินท่านยมไหมครับท่าน
ไม่มีนะ
ผมเนี่ยได้ไปถามแบบ ทุกคนที่ได้เจอกับท่าน ยมก่อนแล้วอะแต่ว่าไม่มีใครรู้ ที่อยู่ที่แบบแน่ชัดของท่านยมได้เลยท่าน
ข้าไม่ไหวแล้ว เอ็งไปหาที่ไหนมา
ว่าไงสวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับทุกคนตอนนี้ก็ ผมเนี่ยต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคือ ผมเนี่ยได้ไปพบกับท่านเงินมานะคือท่านเงินเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสมา ผมก็เลยเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านนะเมื่อกี้เนี่ยได้กลับไปที่หมู่บ้านแล้วก็ได้ลองไปถามหาท่านเงินจากท่านยมจากเพื่อนเล็กนะ เพื่อนเล็กเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าท่านเงินเนี่ยเดินทางไปที่ไหนแต่ว่าวันนั้นน่ะได้ไปพบกันแต่ว่าได้แยกทางกันนะไม่รู้ว่าท่านเงินเนี่ยท่านยมเนี่ยออกไปตามหาท่านเงินเนี่ยตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนเล็กก็ไม่ทราบเพื่อนเล็กก็เลยให้คำตอบไม่ได้นะ ก็ผมได้กลับไปเตรียมข้าวของมา ก็กะจะออกตามหาท่านยมต่อเลยก็ตอนนี้ก็ได้กลับขึ้นมาบนเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่า ไม่อยากทิ้งเวลาไว้นะกลัวว่าท่านเงินเนี่ยจะ อาการสาหัสไปมากกว่านี้นะทุกคนก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางเพื่อไปตามหาท่านยมต่อเลยก็แล้วกันก็ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมนี่อยากทราบมากเลย ว่าเพื่อนของผมเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยไม่เจอท่านยมเลยหรือไงนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่านี่ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงเหมือนกันนะที่ผมได้พบกับท่านเงินไป ไม่รู้ว่ามีคนอื่นเนี่ยไปเจอท่านเงินเหมือนกันหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยเดินขึ้นมาบนเขาสูงเลยนะทุกคน เพื่อนเล็กบอกว่าท่านยมเนี่ยเดินมาเขาลูกนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมเนี่ยลองขึ้นไปยืนดูบนหินกันแล้วกัน เหนื่อยมากทุกคน อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งนะทำให้หิวน้ำตลอดเวลาเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ตอนกลางวันเนี่ย ทั้งที่ตอนเช้าเนี่ยคือ อากาศนี่มันหนาวมากๆเลย ไม่เจอใครเลย แล้วป่าเนี่ยไม่ใช่แบบเล็กๆเลยนะเขาเนี่ย มัน กว้างมาก เพราะว่าถ้าผมพบกัน ครั้งหน้าเนี่ยผมจะลอง หาวิธีที่แบบ จะเก็บไว้ติดต่อกับท่านอะ ถ้าแบบคน สมัยใหม่ก็จะมีพวกโทรศัพท์หรือว่าอะไรใช่ไหมทุกคน แต่ว่าพวกท่านเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบนั้นนะแต่ลองจะลองไปถามดูนะว่า เผื่อมีแบบ ของอะไรที่แบบช่วยให้ติดต่อกันได้ จะได้ติดต่อเรื่องสำคัญ จะซื้อโทรศัพท์ให้ก็ ผมว่าพวกท่านเนี่ยคงจะ ใช้ไม่เป็นหรอกนะทุกคนแล้วก็ ไม่มีโทรศัพท์ให้ด้วยทุกคนไม่มีเงิน มากพอขนาดนั้นนะ เราจะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ เราจะไม่ฝืนจนตัวเองเนี่ย ต้องแบบยังไงอะผมก็อธิบายไม่ถูกนะ เหนื่อยมาก แต่ยังไม่เจอวี่แววจะเจอท่านเงินเลยทุกคน เอ้ยท่านยม งงตลอดเลยนะผมว่าสงสัยต้องเรียกชื่อเต็มเป็นท่านพญายมนั่นแหละ เพราะว่าพูดแบบท่านเงินกับท่านยมเนี่ยมัน งงไปหมดเลย ผมเนี่ยไม่กล้าตะโกนนะ เพราะว่าเขาลูกเนี่ย มันเคยมีโจรป่า มาอาศัยอยู่นะ ผมก็ เลยไม่กล้าที่จะตะโกนบุ่มบามนะเพราะว่า กลัวว่าพวกโจรมันได้ยินแล้วมันอาจจะ มุ่งเป้ามาหาผมก็เป็นได้ ถ้าคนหรือ คนเดียว หรือว่าคนสองคนแล้วมันไม่ติดอาวุธมาเนี่ยก็พอจะสู้ได้นะ แต่ถ้าสองสามคนแบบติดอาวุธครบมือนี่ก็ สู้ยาก แล้วก็จะให้วิ่งหนีในสภาพแบบนี้เนี่ยคงจะหนีพ้นยากนะ แล้วจะหาที่แอบนี่ก็แอบยากเพราะว่าใบไม้เนี่ยมันร่วงหมดเลยทุกคน เนี่ย ใบไม้นี่ตอนนี้นี่ร่วงหมดแล้วนะ ช่วงนี้นี่จะเหนื่อยแบบเป็นพิเศษนะเพราะว่า ร่างกายเนี่ยยังไม่กลับมาสมบูรณ์ 100% นะ เพราะว่าเพิ่งหายจาก การไม่สบายมานะคือเป็นไข้แล้วก็ เป็นไข้หวัดนะ ทำให้ร่างกายเนี่ยยัง เหนื่อยง่ายอยู่ตอนเนี้ย ผมต้องค่อยๆเดินนะถ้า อึดอัดหรือว่าอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย ผมเนี่ยเดินไวๆไม่ได้แล้ว เพราะว่าจะหายใจไม่ทันนะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือไม่อยากจะคลาดสายตาเผื่อว่า ท่านยมเนี่ย อาจจะเดินสวนกับผมก็เป็นได้นะผมเลยตัดสินใจที่จะเดินช้าๆดีกว่าเผื่อว่าผมไม่เจอท่านเนี่ยท่านก็อาจจะเจอผมก็เป็นได้นะ ยังเป็นหวัดอยู่เลยตอนนี้ทุกคน แต่ว่าเรื่องท่านเงินนี่เป็นเรื่องด่วนนะ ไม่สามารถจะปล่อยทิ้งเอาไว้ได้ ก็ถ้าช่วยท่านเงินได้สำเร็จเนี่ย ช่วงนี้ก็จะอาจจะขอพักก่อน เพื่อดูแลสุขภาพของผมเนี่ยให้กลับมาปกติเหมือนเดิม แล้วก็จะกลับมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแบบบ่อยมากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาการยังไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวกลับไปขอพักร่างกายก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ผมเดินนานแล้วนะ โอ้ เดินมา 2-3 ชั่วโมงแล้ว ทุกคนไม่เจอท่านยมเลย ไม่รู้ว่าท่านยมเนี่ยไปอยู่ตรงไหนกัน หามานานแล้วทุกคนไม่เจอจริงๆนะ ผมเลยคิดว่ากลับไปหาท่านเงินก่อนดีกว่า เพราะว่าผมจะกลับไปดูท่านเงินสักหน่อยนะว่าตอนนี้เนี่ยอาการท่านเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ผมจะลองถามวิธีติดต่อสื่อสารดูว่า ท่านเงินกับท่านยมเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกันได้หรือเปล่านะ แบบเผื่อเขาจะมีอุปกรณ์แบบวิเศษที่สามารถช่วยให้ติดต่อสื่อสารกันได้ก็เป็นได้นะ แล้วก็อาจจะว่าถ้าเชื่อมจิตเนี่ยผมอาจจะคิดว่าน่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเชื่อมได้เนี่ย ท่านยมนี่น่าจะมาหาท่านเงินตั้งนานแล้วไม่น่าปล่อยไว้แบบทิ้งอาการไว้หนักขนาดนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางเพื่อไปตามหาท่านเงินก่อนเลยละกัน จะไปดูท่านเงินสักหน่อยว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางขึ้นมาบนเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไกลนะทุกคน คือที่ท่านเงินเนี่ยได้นอนรับบาดเจ็บอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ห่างจากหมู่บ้านมากนะ ก็ถือว่าใกล้หมู่บ้านพอสมควรเลยก็เลยใช้เวลาไม่นานนะ ก็ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาเนี่ย เหลือระยะไม่ไกลเท่าไหร่แล้วทุกคนก็น่าจะลมหายใจถึงแล้วเฮ้ยทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางขึ้นมาบนเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไกลนะทุกคน คือที่ท่านเงินเนี่ยได้นอนรับบาดเจ็บอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ห่างจากหมู่บ้านมากนะ ก็ถือว่าใกล้หมู่บ้านพอสมควรเลยก็เลยใช้เวลาไม่นานนะ ก็ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาเนี่ย เหลือระยะไม่ไกลเท่าไหร่แล้วทุกคนก็น่าจะลมหายใจถึงแล้วเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแล้วก็เข้าไปดูอาการหน่อยทำไมท่านเงินมาอยู่ตรงนี้
ช่วยข้ามา ช่วยข้ามา
ว่าไงนะครับพวกไอ้คนที่ทำร้ายท่านมันตามท่านเหรอครับ
ใช่แล้ว
บ้าเฮ้ยคน
ข้า ต้อง เสียใจแล้วล่ะ
ท่านครับผมเนี่ยได้ไปตามหา ท่านยมแล้วผมเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลยท่าน ผมไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนต่อแล้ว ท่านมีวิธีจะติดต่อกับท่านเงินท่านยมไหมครับท่าน
ไม่มีเลย
ผมเนี่ยได้ไปถามแบบ ทุกคนที่ได้เจอกับท่าน ยมก่อนแล้วอะแต่ว่าไม่มีใครรู้ ที่อยู่ที่แบบแน่ชัดของท่านยมได้เลยท่าน
ข้า ไม่ไหวแล้ว เอ็ง ได้ยินที่ไหนมานี่
ว่าไงครับ
ข้าคง ต้อง ไปแล้วอะ
ท่านเงินครับท่านอย่าพูดแบบนี้เลย
ฝากไปบอกไอ้ยมด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะรับฟังทุกคำของท่าน
ตอนนี้ ข้า เจ็บ สาหัส
กับท่าน ว่ายังไงต่อเลย ว่ามาเลยครับท่าน ผมจะนำสารคำสั่งเสียของท่านเนี่ยไปบอกกับ ท่านโยมเองครับ
ข้า อยากให้เอง ไปบอกไอ้ยมให้ข้าสักที
ครับผม
ว่าขอบใจพวกมันมาก ที่ ดูแลข้าเหมือนพี่เหมือนน้อง
กับท่าน
และอาจารย์ข้า ที่เลี้ยงดูข้ามาตั้งแต่เด็ก ยันโต พวกไอ้ยมว่ามันรู้ มันคงจะแค้นนักที่ข้าโดนทำร้าย จนบางตาย เอ็งไปบอกข้าให้ได้หรือไม่
ได้ครับท่าน แล้วมีสิ่งใดที่ท่านต้องการอีกไหมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหามาให้
ข้าไม่ต้องการอะไรเลย ข้าคง อยู่ได้แค่นี้แหละ เอ็งเอาเก็บไว้ แล้วเอาไปให้ไอ้ยมดู
ได้ครับ ท่านเงิน ท่านเงินครับ ท่านครับ ท่าน ทุกคน ทุกคน ท่านเงินได้หมดลมหายใจแล้วทุกคน ท่านได้ฝากผ้าพันมือชิ้นนี้เอาไว้เพื่อไปให้กับท่านยมฝากเป็นของต่างหน้านะ ทำไมผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ตลอดเลยทุกคน ผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองนำร่างของท่านเนี่ยไปเก็บไว้ในที่ดีๆก่อนนะ แล้วก็ผมจะไปตามหาท่านยมต่อ ถ้าไม่เจอผมจะไม่กลับบ้านเลย ผมจะตามหาจนกว่าจะเจอ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกลับขึ้นไปดูนะว่า ที่เพื่อนเล้งเนี่ยได้เจอกับท่านยมครั้งแรกเนี่ย พวกท่านอาจจะอยู่ที่นั่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะเจอนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินไปดูที่นั่นหน่อยก็แล้วกันนะ แต่หลังจากที่ผมเนี่ยได้นำร่างของท่านเงินเนี่ยไปเก็บไว้เป็นอย่างดีละ แล้วก็ผมเนี่ยได้นำคำสั่งเสียของท่านเนี่ย ผมจะจำเอาไว้ให้ดี แล้วก็จะพูดไม่ให้ตกสักคำเลยนะ ในการที่จะไปบอกต่อให้กับท่านเงิน ไอ้ท่านยมอะ ท่านเงินนี่เป็นคนดีมากนะทุกคน แต่ว่าไม่น่ามาพบกับจุดจบแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะนำร่างท่านเงินเนี่ย ไปเก็บไว้ในที่ที่ดีๆปลอดภัย แล้วก็จะไปตามหาท่านยมนะ เฮ้ยทุกคน ผมลืมไปว่า ท่านยมเนี่ย ท่านมีวิชาในการคืนชีพนะ ผมว่าผมต้องรีบออกไปตามหาท่านยมแล้วแหละ เพราะว่าท่านบอกว่าถ้าเสียชีวิตยังไม่นานเนี่ย สามารถที่จะนำวิญญาณกลับมาได้หมด แล้วก็อาจจะทำให้ท่านเงินเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้เลยนะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะทิ้งให้เสียชีวิตนานมากเกินไป มันจะทำให้วิญญาณเนี่ยกลับมาไม่หมด แล้วก็ทำให้กลับมาแล้วเนี่ยสติสัมปชัญญะเนี่ยจะกลับมาไม่ครบนะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะนำร่างของท่านเงินเนี่ยไปเก็บในที่ปลอดภัย แล้วก็จะไปตามหาท่านยมต่อเลย โอเค ทุกคน ตอนนี้ก็ผมได้เดินทางกลับมาที่บ้านก่อนนะ ก็ตอนนี้เนี่ยจะเดินทางกลับบ้านก่อน เพราะว่า เดี๋ยว ขอตัวกลับไปเตรียมน้ำเพิ่มหรือว่าของอุปกรณ์เพิ่มก่อนเพราะว่าการจะไปตามหาท่านยมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะ คือที่แรกเนี่ยจะไปถามว่า ท่าน เงินเนี่ยมีวิธีจะติดต่อกับท่านยมไหมแต่ว่า ท่านเงินเนี่ย ได้จากเราไปแล้วนะทุกคน ผมเนี่ย พูดไม่ออกเลย คือเราไม่ได้ถามด้วยไงว่า คือไปเจอสภาพนั้นของท่านแล้ว ผมเนี่ยแม่ง ผมจะร้องอ่ะทุกคน คือ ท่านเงินเนี่ยได้รับบาดเจ็บเพิ่ม ท่านเนี่ยหนีมาตรงนี้เพราะว่าถูกพวกไอ้ลูกศิษย์ต่างสำนักที่เป็นศัตรูกันเนี่ยไล่ตามมานะ ทำให้ท่านเนี่ยถูกทำร้ายเพิ่มแล้วก็หนีมาแต่ว่าก็มานอนบาดเจ็บ เกือบจะสิ้นใจอยู่ตรงนี้แล้ว เหมือนท่านเนี่ยรอให้ใครสักคนเนี่ย มารับคำสั่งเสียของท่านเนี่ยเพื่อไปจะบอกให้คนอื่น ให้ท่านยมรู้หรือเปล่า แล้วพอท่านได้เจอกับผมเนี่ยท่านสั่งเสียเสร็จท่านก็ได้มอบผ้าพันมือให้ผมแล้วก็ท่านได้จากไปเลยนะ ตอนนี้ก็ผมเนี่ยได้นำร่างของท่านเนี่ยไปเก็บในที่ที่มัน แบบดีๆแล้วผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้วก็ผมได้นำพวก กิ่งไม้หรือว่าเศษใบไม้เนี่ยมาปิดร่างท่านเอาไว้นะหวังว่าจะไม่มีใครมาเจอนะทุกคนก็ ขอให้เป็นอย่างที่ผมคิดนะ ท่านเนี่ยก็ได้สั่งเสียว่า ให้ไปบอกกับท่านเงินเนี่ยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำมาด้วยกันเนี่ยท่านขอบคุณมากนะขอบคุณที่ดูแลท่านเงินมาอย่างดีขอบคุณที่ ดูแลมา แบบ เป็นพี่น้องทั้งที่ ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆนะแต่ก็รักกันเป็นพี่น้องเลย ก็ ผมจะพูดให้ฟังแค่นี้แหละคือผมไม่อยากจะพูดเยอะนะคือมัน พูดแล้วมันสะเทือนใจมากเลยทุกคนก็ โอเคผมเนี่ยจะขอตัวกลับบ้านไปเตรียมข้าวเตรียมของก่อน ผมว่าผมอาจจะต้องนอนในป่านะ คือผมจะรีบเดินทางไป เพื่อไม่ให้ วิญญาณของท่านเงินเนี่ยหลุดลอยไปไกลนะ จะทำให้ท่านยมเนี่ยสามารถที่จะดึงวิญญาณของท่านเงินกลับมาได้ง่ายมากขึ้นก็ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางกลับไปเตรียมของก่อนก็คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรละ ก็การจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ